มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ พระราชกำหนดฉุกเฉิน ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเรื่องนี้เป็นประเด็นมาก่อนหน้านี้เพราะว่าคุณรอมฎอนปันจอสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเนี่ยมีการโพสต์ข้อความตั้งประเด็นเอาไว้ตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์บอกว่าเดี๋ยวรอดูการประชุมคณะรัฐมนตรีชุดนี้ให้ดีว่าตกลงจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า ถ้าไม่มีการต่อพรกฉุกเฉิน ก็จะสิ้นสุดลงผลที่บังคับใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย วันอังคารที่ 19 กันยายน 2566 เพราะว่าเดิมเนี่ยเหมือนกับต่อทุก3เดือนไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ต่อเนื่องกันมาแบบนี้ 18 ปี 72 ครั้ง คุณรอมฎอนก็เลยบอกว่าจับตาดู เช้าวันนี้ในการประชุมครม.เขาจะต่อไหมถ้าไม่ต่อแปลว่า 18 ปีที่มันต่อมามีอายุยาวนานมันจะสิ้นสุดลง ที่สุดแล้ว ที่ประเด็นที่คุณรอมฎอนตั้งเอาไว้นะครับวันนี้คุณชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังการประชุมคือคุณหมอชัยเนี่ย แถลงแบบกัก บอกว่าฝ่ายความมั่นคงเขาขอไว้ เดี๋ยวเขาขอพูดเองคุณหมอชัยบอกได้ว่าผมพูดได้เพียงแค่ว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่มีทิศทางที่ดีขึ้นลองฟังหมอชัยอธิบายอยากให้ฟังคำต่อคำนะฮะว่าแกอธิบายว่าไงฮะ
ทางฝ่ายความมั่นคงจะแถลงเอง เพียงแต่ผมสามารถพูดได้ตอนนี้ว่า ทิศทาง นะครับของเรื่องนี้ จะดำเนินไปในทิศทางที่มีการผ่อนคลายมากขึ้น เน้นเรื่องการสิทธิเสรีภาพของประชาชน เอาว่าดีกว่าเดิมแต่ดีขนาดไหนเนี่ยขออนุญาตว่า ไม่สามารถตอบท่านทั้งหลายที่นี่ได้บอกได้แต่ทิศทางว่ามันอยู่ในทิศทางดีขึ้น ทิศทางดีครับทิศทางไปในทางบวก ในทางที่ เอาว่าพี่น้องประชาชนเดี๋ยวรอ รับทราบนะครับว่ามันจะรู้สึกดีขึ้น รู้สึกผ่อนคลาย ผมยังบอกไม่ได้เดี๋ยวรอฟังดีกว่าครับฝ่ายความมั่นคงขอว่าอย่าให้ผมพูดออกไปเดี๋ยวฝ่ายความมั่นคง อีกวันสองวัน ใช่ครับเดี๋ยวท่านก็ตรงได้ทราบแน่ผมบอกได้เพียงว่าไปในทิศทางที่ ผ่อนคลายทิศทางที่ไปในทางเอื้อต่อสิทธิเสรีภาพประชาชนมากขึ้น บอกได้เท่านี้ครับ
คุณผู้ชมฮะก็เป็นประโยคที่คุณหมอชัยสื่อสารนะครับกับเรื่องของสถานการณ์ของภาคใต้ที่สุดแล้วก็ยังตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้แต่ว่าในเวลาต่อมาคุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ก็ออกมาขยายความนะครับคุณสมศักดิ์บอกว่าเรื่องนี้สอบต.ไม่ได้กำกับดูแลโดยตรงเป็นเรื่องของสภาความมั่นคงแห่งชาติทราบว่าการต่ออายุพรกฉุกเฉินนั้นเพื่อจะดูแลพื้นที่ที่ยังไม่ราบรื่น ซึ่งปัจจุบันเหลืออยู่ 22 พื้นที่แต่ว่าก่อนหน้านี้เขามีการถอดออกไปแล้วอีก1พื้นที่ เพราะฉะนั้นพรกฉุกเฉินจะมีผลอยู่ 21 อำเภอ และในเวลาต่อมาก็มีรายงานข่าวนะครับว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ต่อไปเพียงแค่1เดือน ปกติจะต่อไป3เดือนคือมันจะไม่สิ้นสุดแบบที่คุณรอมฎอนตั้งประเด็นไว้ว่าอังคารนี้ทุกอย่างมันจะจบมันจะยืดออกไปอีก1เดือนนะครับแต่ว่าคุณรอมฎอนก็ออกมาโพสต์ข้อความทาง Facebook เพิ่มเติมเองบอกว่าได้ข้อมูลมาว่าเขาขยายไปอีก1เดือนเพื่อให้มีความพร้อมในการเปลี่ยนผ่านสู่การยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงทุกอำเภอ จะเป็นการสิ้นสุด18ปีกว่าๆ ที่เดินหน้ามาโดยตลอดนะครับอย่างไรก็ตาม คุณรอมฎอนก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันยังมีกฎหมายพิเศษอื่นๆซ้ำซ้อนอยู่เช่นกฎอัยการศึก และอื่นๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะให้ติดตามเรื่องนี้กันต่อผมหยิบยกเรื่องนี้มาเพราะว่า อย่างที่ หลายท่านทราบนะฮะคือก่อนหน้านี้ยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็จะถูกโจมตีในเรื่องนี้ว่าเพราะคุณเป็นทหารใช่ไหม คุณถึงจะใช้วิธีแบบทหารต่อไปคุณจะไม่ใช้วิธีแบบพลเรือนในการบริหารจัดการทีนี้พอเปลี่ยนผ่าน มาเป็นคุณเศรษฐาที่เป็นนายกรัฐมนตรีจากพลเรือนเนี่ยคนก็เลยจับตามองว่า อะไรที่มันเป็นเชิงสัญลักษณ์ในการบริหารจัดการเช่นสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ คุณจะตัดสินใจยังไงคุณจะเลือกวิธีเดียวกับทหารหรือเปล่า อันนี้มองในมุมภาพลักษณ์นะฮะแต่รายละเอียดเดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันในการพิจารณาของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง คุณรอมฎอนเองก็โพสต์ข้อความเรื่องนี้บอกว่าทราบมาว่าในที่ประชุมครม.เนี่ย คุณเศรษฐานายกเศรษฐาเองก็ถามถึงเรื่องกฎอัยการศึกด้วยว่าจะมีการยกเลิกด้วยหรือไม่ซึ่งคุณรอมฎอนก็บอกว่า ถ้านี่คือการตัดสินใจการเคลื่อนไหวของรัฐบาลพลเรือนที่ประสงค์จะทำจริงก็ต้องชื่นชมและสนับสนุนถือเป็นการส่งสัญญาณเชิงบวกที่ทรงพลังอย่างมาก แม้ว่าทางทหารและตำรวจบางส่วนอาจจะเริ่มกังขาและคับข้องใจ หลังจากนี้ต้องติดตามปฏิกิริยาหน่วยปฏิบัติอย่างใกล้ชิด1เดือนหลังจากนี้คือเวลาวัดใจ และก็เป็นเวลาวัดใจไม่ใช่เฉพาะทางฝั่งเจ้าหน้าที่รัฐนะครับรวมไปถึงขบวนการต่างๆเช่น BRN และกลุ่มติดอาวุธต่างๆว่าช่วงเวลา1เดือนหลังจากนี้ จะเอายังไง จะเดินหน้าไปสู่ทิศทางที่จะพูดคุยเจรจาเพื่อให้มันเปิดมากขึ้น หรือจะสร้างเงื่อนไขเพื่อนำไปสู่การปิดมากขึ้นอีกรอบหนึ่งนี่คือความเคลื่อนไหวกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจจากครม.ในวันนี้นะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ